ก็เรื่องนี้ผมเพิ่งทราบเมื่อวานเหมือนกันนะครับนะก็ทราบจาก มูลที่สายไหมต้องรอดนะครับนะ ซึ่งทางมูลที่เนี่ยได้โทรศัพท์หาผมเมื่อวานนะครับนะแล้วก็บอกว่าจะพาผู้เสียหายมาพบผมในวันนี้นะครับนะก็ วันนี้เดี๋ยวหลังจากนี้ไปเนี่ยเดี๋ยวก็ต้องต้องสอบปากคำก่อนนะครับ ก็บอกว่ามีนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่นะฮะยศนายพลนะครับแล้วก็ เป็นคนเป็นเจ้าของเว็บนะฮะแล้วก็ มีลูกน้องเนี่ยคอยทำหน้าที่คอยเก็บเงินเก็บทองให้อยู่นะครับนะต่อมาอันนี้ที่ผมฟังจากเพจสายไหมต้องรอดนะครับต่อมาก็เก็บเงินได้น้อยนะครับก็เลยให้ลูกน้องมากระทืบนะฮะนะเพราะฉะนั้น ส่วนนี้เดี๋ยวต้องมาดูว่า หนึ่ง แต่แน่นอนเนี่ยความเสียหายเนี่ยเกิดแน่นอนนะครับเพราะว่าถ้าเป็นเรื่องการทำร้ายร่างกายก็เป็นความผิดอาญาแผ่นดินนะครับนะส่วน เป็นนายตำรวจที่ทางเว็บนะถ้าเป็นใครนะถ้าทางเว็บเองก็ถือว่า ก็เป็นเจ้าพนักงานที่ กระทำผิดต่อกฎหมายเสียเองนะครับนะส่วนนี้ก็ต้องดำเนินคดีเช่นเดียวกันนะครับนะก็ประเด็นนี้ก็ไม่มีอะไรที่ซับซ้อนนะครับนะ
ท่านครับที่สัมภาษณ์น้องผู้เสียหายเมื่อสักครู่เนี่ยบอกว่าเป็นเพื่อนร่วมรุ่นกับท่านสุรเชษฐ์ด้วยแล้วก็คือถามว่ารู้ได้ไงก็บอกว่า search Google ก็รู้เลย
อ๋อครับครับเดี๋ยวเดี๋ยวต้องไปดูว่าก็อย่างนี้ก็เหมือนที่ผมเรียนนะครับนะถึงเพื่อนร่วมรุ่นก็ถ้าทำผิดก็ไม่ละเว้นนะครับนะเพราะฉะนั้นก็ต้องเรียนนิดนึงว่าเพื่อนกันก็ต้องส่งเสริมในทางที่ถูกต้องนะครับนะเพราะฉะนั้นการบังคับใช้กฎหมายวันนี้นะครับถึงแม้ว่าจะรู้จักกันนะครับคือเพื่อนเนี่ย ก็ต้องเรียนตรงว่าห้ามเป็นเพื่อนไม่ได้นะครับหรือว่าหรือว่าเราไปรู้จักกับ เจ้าของธุรกิจหรือผู้ประกอบการนะครับนะวันนี้เราเราห้ามการรู้จักไม่ได้แต่เมื่อเรารู้นะว่าเขาทำผิดกฎหมายนะครับสิ่งสำคัญคือต้องดำเนินคดี นะฮะเพราะฉะนั้น
แต่แต่แต่การที่มาร้ายต่อต่อหน้าที่ตำแหน่งเนี่ยตรงนี้เราจะดำเนินการข้อเท็จจริงยังไงฮะ
ก็ถามว่าแย่ไหมก็ตอบว่าแย่นะครับนะการเป็นนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่ไม่ว่าจะระดับไหนก็ตามรวมถึงผมเองเนี่ยนะถ้าไปทำเรื่องนี้ซะเองเนี่ยนะครับเราทราบอยู่แล้วว่าเว็บพนันเนี่ยเป็นการกระทำที่ผิดต่อกฎหมายแล้วหนำซ้ำไม่พอเนี่ยยังทำให้เด็กและเยาวชนเนี่ยนะครับนะ ย่ำแย่ไปด้วยนะครับนะมอมเมาสังคมมอมเมาเยาวชนนะครับเหมือนที่มีการจับทุกวันนี้โดยกองบัญชาการไซเบอร์นะครับ แล้วแถมเป็นผู้รักษากฎหมายเองทำที่เองเนี่ยยิ่งยิ่งชั่วร้ายใหญ่นะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องเรียนตรงว่าเรื่องนี้ผมฟังเมื่อวานนะครับนะผมก็บอก บอกมูลที่สายไหมบอกว่าถ้ามาพบผมเนี่ยมาพบได้นะแต่ต้องเอาข้อเท็จจริงมาให้หมดนะคือไม่ใช่มาพบแล้วก็เดี๋ยวไม่บอกนู่นบอกนี่มันเสียเวลานะครับนะผมเนี่ยพร้อมทำให้ทันทีอยู่แล้วนะครับ
ไม่ครับภายในวันนี้
นะครับไม่ยากหรอกครับนะก็ผมก็บอกเพจสายไหมบอกว่าให้เอาข้อมูลมาทั้งหมดนะครับนะเพราะฉะนั้นเมื่อเราเราทำง่ายๆนะครับเราเอาข้อมูลมาทั้งหมดมาดูนะครับอันไหนเป็นความผิดก็ดำเนินการ นะเพราะว่าหน้าที่ตำรวจเนี่ยก็ต้องมีหน้าที่ในการบังคับใช้กฎหมายอยู่แล้วนะครับ
แต่สุดท้ายแล้ว
แสดงว่าท่านสุเชษฐ์เองก็มีในใจใช่ไหมว่าเอ๊ะน่าจะเป็นคนไหนอย่างไรในทางลับเพราะว่ามีข้อมูลใช่ไหมครับ
ก็พอมีข้อมูลอยู่แล้วขณะนี้นะครับ
ที่ผ่านมามีประวัติอย่างนั้นจริงไหมฮะ
ก็เดี๋ยวเดี๋ยวขอไปตรวจสอบก่อนนะเดี๋ยวยศอะไร
แต่สุดท้ายแล้วมันเหมือนกับว่าทางท่านเนี่ยจะช่วยเหลือกันหรือเปล่าในเมื่อเป็นตำรวจด้วยกันมีเป็นเพื่อนกันเนี่ย
อ๋อไม่ช่วยอยู่แล้วครับก็อย่างตมผมไม่ได้ช่วยนะครับนี่เดี๋ยวตมร้อยกว่าเดี๋ยวต้องแจ้งข้อกล่าวหาแล้วนะครับ
ถ้าพบถ้าพบข้อมูลตำรวจคนนี้จะเรียกมาตัวมาดำเนินคดีไหมฮะ
ก็ อย่างนี้คือมีสองอย่างนะครับถ้าความผิด ไปเกี่ยวข้องถึงก็มีสองอย่างหนึ่งขอมาต่อศาลออกหมายจับนะก็ศาลอาญาทุจริตนะครับนะสอง หรือไม่ก็ถ้าพิจารณาแล้วนะเขาไม่ได้หลบหนีไปไหนนะครับมีหลักแหล่งแน่นอนนะครับเราก็ออกหมายเรียกผู้ต้องหานะเรียกตัวไปแจ้งข้อกล่าวหานะครับนะแล้วก็ทำสำนวนการสอบสวนนะแล้วก็ส่งสำนวนการสอบสวนส่งปปชนะครับ
แล้วมายื่นเสนอเนี่ย
ก็ต้องเรียกมาสอบสวนด้วยครับนะ คือคืออย่างนี้หลักฐานสองส่วนเนี่ยเมื่อเราสอบปากคำเขาแล้วนะถ้าเราพบว่า คือระบบคดีอาญาประเทศไทยคือระบบการกล่าวหานะครับถ้าเขาถูกทำร้ายนะครับ เขาก็ต้องกล่าวหา เมื่อเรารับคำร้องทุกข์นะเราก็ต้องรับคดีนะเป็นคดีที่ทำร้ายร่างกายนะครับอีกส่วนหนึ่งมันก็มีข้อมูลว่าตำรวจคนนั้นทำเว็บ เรื่องใครทำเว็บตรงนี้มันเช็คไม่ยากนะครับนะเมื่อเขายืนยันนะครับเราก็เรียกเจ้าตัวมาสอบนะแล้วเรียกแล้วเรียกพยานแวดล้อมนะตรวจสอบ เส้นทางการเงินความเชื่อมโยงต่างๆเดี๋ยวก็รู้ครับ
เนื่องจากว่าสถานประกอบการเนี้ยเดิมเนี่ยเมื่อปีหกหนึ่ง เคยมีประวัติถูกดำเนินคดีเรื่องการลักลอบเจาะน้ำบาดาลนะครับ แล้วก็สถานประกอบการเนี้ยจะแจ้งว่าจะมีการเปิดบริการนะครับ ทางตำรวจเราก็ได้ประสานจากกรมทรัพยากรน้ำบาดาลเพื่อมาตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งนะครับโดยแจ้งกับ ทางสถานที่แล้วว่าจะมาขอตรวจสอบให้เขาแสดงความบริสุทธิ์นะครับในวันนี้เนี่ยก็มาตรวจ จุดเดิม ที่เป็นจุดที่มีการลักลอบเจาะเนี่ยก็ปรากฏว่ามีการปิดไปแล้วโบกปูนทับไปแล้ว นะครับ แล้วก็เดินสำรวจบริเวณโดยรอบนะครับก็ไม่ปรากฏ พยานหลักฐานว่ามีการลักลอบเจาะน้ำบาดาลนะครับ แล้วก็ทางกรมทรัพยากรน้ำบาดาลเนี่ย ก็ได้มีการตรวจวัดค่า conductivity นะครับซึ่งเป็นค่านำไฟฟ้าของน้ำที่ใช้นะครับ ก็ปรากฏว่า ค่าตัวนี้ตรงกับค่ามาตรฐาน ของน้ำประปาในวันนี้ ซึ่งวัดจากสถานีจ่ายน้ำประปาบางเขนนะครับแล้วก็มีการตรวจเก็บตัวอย่างน้ำประปาจากสถานประกอบการรอบรอบบริเวณนี้ ก็มีค่าใกล้เคียงกันครับ
นั่นแสดงว่าคือไม่มีการลักลอบใช้น้ำบาดาล
ณตอนนี้ยังไม่มีหลักฐานว่าลักลอบใช้น้ำบาดาล นะครับ
ค่ะและในกรณีที่เขามีการลักลอบเปิดให้บริการเนี่ยค่ะ
ครับ
คือเราจะตรวจสอบอะไรยังไงได้เพิ่มมาเพราะเห็นทางคุณชูวิทย์ออกมาเปิดเผยข้อมูลว่าไม่ได้มีแค่คนเดียว
ก็เรียนอย่างนี้นะครับว่า ก่อนหน้านี้ตั้งแต่วันที่ยี่สิบหกนะครับทางผมกับสน.สุทธิสารเนี่ยได้มีมีการมาตรวจสอบแล้วนะครับแล้วเมื่อวันที่สามสิบมกราคมเนี่ย เราก็ได้ไปประชุมหารือกับ สำนักงานเขตดินแดงนะครับ ในการตรวจสอบว่ามันมีการขอใบอนุญาตถูกต้องหรือไม่นะครับซึ่งเราก็แจ้งทางผู้ประกอบการแล้วว่า เขายังตีความกฎหมายคลาดเคลื่อนนะครับ เดิมเนี่ยเขาบอกว่าจะเช่าหรือจะซื้อใบประกอบกิจการมาเนี่ย แต่ ชื่อของผู้ประกอบกิจการเดิม กับบริษัทที่มาประกอบกิจการใหม่เนี่ยไม่ตรงกัน ก็ต้องถือว่าเป็นการดำเนินการเนี่ยโดยคนใหม่ นะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยขั้นตอนตามกฎหมายเนี่ยเขาก็ต้องไป จะทำได้สองวิธีคือไปขอใบอนุญาตใหม่นะครับต่อสำนักงานเขตนะครับก็จะมีสำนักอนามัยและสิ่งแวดล้อม แล้วก็ไปขอใบอนุญาตจาก กองบัญชาการตำรวจนครบาลในเรื่องสถานประกอบสถานบริการนะครับ กับอีกอันหนึ่งก็คือ ถ้าจะใช้ใบประกอบการเดิมนะครับ ก็ต้องไปประชุมกรรมการ ของบริษัทเก่า นะครับก็คือหจก.โคปาคาบาน่าเอ่อหจก.เวนิสนะครับกับหจก.ชวลาเนี่ย เปลี่ยนกรรมการหุ้นส่วนกับเอ่อ หุ้นส่วนผู้จัดการใหม่ นะครับ แล้วเขาก็ต้องไป ขอตรวจสอบคุณสมบัติของผู้ประกอบกิจการนะครับตามมาตราหกพรบสถานบริการ ว่าไม่เป็นบุคคลต้องห้ามนะครับ หรือไม่อีกอันหนึ่งก็คือต้องไปขอยื่น ขอใบอนุญาตใหม่เลยโดยใช้บริษัทใหม่ที่จดทะเบียนใหม่เนี่ย นะครับ
สำนักข่าวต่างประเทศรายงานจากกรุงวอชิงตันประเทศสหรัฐอเมริกา เมื่อวันที่ หก กุมภาพันธ์ ว่ากระทรวงกลาโหมสหรัฐออกแถลงการณ์ว่ากองทัพเรือกำลังปฏิบัติภารกิจเก็บกู้ชิ้นส่วนวัตถุต้องสงสัยเป็นบอลลูนสอดแนมของจีนในเขตน่านน้ำชายฝั่งรัฐเซาท์แคโรไลนาโดยได้รับความสนับสนุนจากสำนักงานยามฝั่ง ทั้งนี้เครื่องบินขับไล่ เอฟ ยี่สิบสอง ของกองทัพอากาศสหรัฐปล่อยขีปนาวุธจากอากาศสู่อากาศพิสัยใกล้จากอากาศสู่อากาศแบบติดตามความร้อน เอ ไอ เอ็ม เก้า เอ็กซ์ ทำลายวัตถุดังกล่าวระหว่างกำลังลอยตัวอยู่เหนือชายฝั่งรัฐเซาท์แคโรไลนาเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาโดยเบื้องต้นมีการประเมินว่าชิ้นส่วนตกลงในเขตน้ำลึกประมาณ สิบสี่ เมตร ซึ่งถือเป็นระดับตื้นและแตกกระจายออกไปในรัศมีประมาณ สิบ กิโลเมตร อันหนึ่งวัตถุต้องสงสัยดังกล่าวปรากฏในเขตน่านฟ้าของสหรัฐเป็นครั้งแรกที่รัฐอเลสกาเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มกราคมที่ผ่านมา หลังจากนั้นเคลื่อนตัวเข้าสู่น่านฟ้าแคนาดาในวันที่ สามสิบ มกราคมที่ผ่านมา แล้วกลับเข้าสู่น่านฟ้าของสหรัฐอีกครั้งที่รัฐไอดาโฮเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม ต่อจากนั้นวัตถุเคลื่อนตัวผ่านแผ่นดินของสหรัฐตลอดทำให้ยากแก่การยิง ขณะที่กระทรวงการต่างประเทศของจีนออกแถลงการประณามรัฐบาลวอชิงตันดำเนินการเกินกว่าเหตุและเน้นย้ำสิทธิอันชอบธรรมที่จะตอบโต้พร้อมทั้งยืนยันว่าวัตถุที่ลอยเข้าไปเขตน่านฟ้าของสหรัฐโดยสุดวิสัยอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้คือเรือเหาะซึ่งวัตถุประสงค์เพื่อเก็บรวบรวมข้อมูลด้านอุตุนิยมวิทยา ด้านพรรครีพับลิกันออกโรงแถลงสถานการณ์ที่เกิดขึ้นว่าประธานาธิบดีโจไบเดนช้าเกินไปในการออกคำสั่งให้กองทัพยิงบอลลูนลูกนั้นอย่างไรก็ตามผู้นำสหรัฐโต้ว่าเขาสั่งให้ยิงตั้งแต่วันพุธที่ผ่านมาคือวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์แต่บรรดาที่ปรึกษาด้านความมั่นคงขอให้รอจนกว่าบอลลูนจะลอยอยู่เหนือพื้นที่ปลอดภัยหรือเขตที่จะเป็นอันตรายแก่ประชาชนน้อยที่สุดเมื่อมีการยิงทำลายวัตถุส่วนบรรดาผู้สันทัดกรณีเกี่ยวกับความมั่นคงและข่าวกรองให้ความเห็นไปในทางเดียวกันว่ารัฐบาลปักกิ่งส่งบอลลูนลูกนี้ให้ล่วงหน้าเข้ามาในเขตน่านฟ้าของสหรัฐโดยเจตนาและให้เหตุผลว่ากระแสลมแรงเปลี่ยนทิศพัดให้บอลลูนเคลื่อนนอกเหนือทางทิศทางฟังไม่ขึ้นเนื่องจากบอลลูนลูกนี้มีการติดตั้งใบพัดแบบเต็มรูปแบบ